หยิบชีสให้เพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวครูมา โอเคค่ะ โอเคครับ ชีสที่ว่านี่คือชีสแบบไหน ไม่รู้เหมือนกันสิ น่าจะเป็นชีสแบบไว้กินนะ ฉันก็ว่างั้นแหละ อ๋อ ถ้างั้นเรามีชีสเดี๋ยวเราเอามาแบ่งนะ เดี๋ยวช่วยกันหยิบไง เอาวางหมวกไว้บนโต๊ะก่อนดีไหม นี่ชีส โอ้ ทำไมเธอถึงพกชีสมาด้วย เราชอบกินชีส นี่อาชีสอะหยิบไปกันเลยคนละอัน โอเค ยำยำยำอร่อยมากเลย ครูมาแล้วจ้ะ เอ๊ะไม่ใช่ชีสแบบนี้ ครูหมายถึงชีสแบบนี้ อ้าวเหรอคุณครูพวกเราไม่รู้นี่ก็เลยหยิบชีสมากิน <laughs> โอ้ยเด็กๆเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวครูแจกเองก็ได้